สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันดีครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีรวยรวยรวย วันแห่งโชคดี ก็มาพบกับผม อ.กรกวีปันเลขนะครับ สูตรหวย อ.กรกวีปันเลข โค้งสุดท้ายก็ดูเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ก็มาดูว่า สูตรของผมจะเดินต่อหรือไม่นะครับ สูตรของผมจะเดินต่อหรือไม่ วันงวดนี้ ผมก็คัดชุดเต็มให้แล้วนะครับเพื่อนๆ คัดชุดเต็ม และก็จะมาเน้นให้ ก็ไม่ใช่เน้นหรอกครับก็เป็นการชื่นชอบส่วนตัวของผมนะครับ งวดที่แล้วก็ชุดเต็มไม่ได้ลงครับ เอาแค่คัดชุดให้ 6 ชุด ปรากฏว่าเข้าชุดเต็มครับ 54 งวดนี้ก็มาดูครับ งวดนี้ผมให้ชุดเต็มเลยครับ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ไปเลือกหาเลือกซื้อได้นะครับเพื่อนๆ ตัวเลขที่ผมคัดออกมาเป็นชุดเต็มนะครับ ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ดูเป็นแนวทางว่าจะเข้าอีกหรือเปล่า ก็มาดูครับ งวดนี้ อ.กรกวีให้อะไรครับ 13 12 18 35 32 52 82 29 49 34 และ 15 ครับเพื่อนๆ 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ชุดครับ11 ชุด ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าซื้อตามหมดก็คงไม่ไหว ก็เลือกเอาถ้าชอบตัวไหนก็เลือกซื้อเอานะครับ มาดูตัวที่ผมชอบนะครับเพื่อนๆ มาดูตัวที่ผมชอบ งวดนี้ที่ผมซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็คือ 3 2 และ 29 ครับ ตัวที่ผมชอบนะครับเพื่อนๆ ตัวที่ผมชอบ ก็นี่เลยครับตัวที่ผมชอบ นี่ครับเพื่อนๆ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วมาลุ้น 3 โมงครึ่ง ว่าสูตร อ.กรกวีจะไปต่อหรือไม่ และนี่ก็คือ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ผมซื้อมา นี่ครับเพื่อนๆ ชอบงวดนี้ผมชอบ29และ32ครับ ก็ถ้าชอบก็จัดนะครับ เพราะว่า เวลาก็ สายแล้วใกล้เข้ามาแล้ว โค้งสุดท้ายจริงๆถ้าซื้อไม่ทันก็ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับซื้อไม่ทันก็ดูเป็นแนวทางก่อน และมาดู ตัวเลข มาดูเลขแม่จำเนียน มาดูเลขแม่จำเนียนนะครับเพื่อนๆ ดูอย่างนี้เลย มาดูเลขแม่จำเนียน แม่จำเนียนให้อะไรงวดนี้10เลขขายดีงวดวันที่16มีนา2568พ.ศ.ก็ยังไม่ออกนะ68เลขขายดีอันดับ1ก็คือ88อันดับ2 83อันดับ3 68ครับเป็นเลขพ.ศ.อันดับ4 08อันดับ5 49 49 49ผมก็มีนะครับ49ผมก็มีเนี่ย และอันดับ6 92 92ผมก็มีครับ92 29และ58 58ก็ชอบเหมือนกันครับ58 54 54ออกไปแล้ว อันดับ9 73อันดับ10 82ครับ82ผมก็มีครับเพื่อนๆ82 82ผมก็มีนะครับ ก็ เลขมงครบรอบ108ปี หลวงปู่หง ก็มี 05117779 ครบรอบ 557 ปีเมืองโคราช เลขมงคลประจำงวด 1018 21538 970 โอ้ เยอะเยอะมากครับ เยอะมาก เดี๋ยวก็คงอ่านให้ไม่หมดนะครับ อันนี้เลขกำลังวัน วันอาทิตย์วันนี้ครับ เลขออกวันอาทิตย์วันนี้ก็นี่ครับ 457389 วันอาทิตย์นะครับ เลขกำลังวัน บางกอก 1835269 เดลินิว 1852936 มหาทักษา 9176059 นี่เลยครับ สีหมอก สำนักม้าสีหมอก ม้าสีหมอก วิ่งบน 0 นะครับ วิ่งล่าง 3 3 จะเป็น 3 อะไร 35 หรือเปล่า 35 ผมก็มีนะครับ 35 ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วครับ ก็ 3 โมงครึ่งมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ดูเป็นแนวทางว่าจะเข้าต่อหรือไม่ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ